อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง FC ของ <coughs> สจดำซิ่งครับผม วันนี้จะพามาอัปเดตหน้างานของ เจ้าตูดหม้อนะ วันนี้เรามาขอซื้อดินเขา มาขอซื้อดินน่าจะประมาณ 5-6 เที่ยว นี่ให้ดูลีลาการขับของเสียโคงครับ เสียโคงมือใหม่หัดขับครับ กับเจ้า 135 SR เรียกง่ายๆเจ้าตูดหม้อ แอร์ยังไม่ได้ทำนะ ใช้แอร์ธรรมชาติไปก่อน เดี๋ยวเราจะลงให้ดู ใกล้ๆ เราจะลงให้ดูใกล้ๆ ถือว่าลอกบางมากนะ อ้ว เราจะขอซื้อดินสัก 5-6 เที่ยวครับ รู้อะไรเนี่ยหมอนี่ไม่ไปโรงเรียนวะ โอ้ดินจะหมดแล้วนี่ หน้าดินสวยๆครับ ก็ถือว่านี่มันใช้ได้อยู่นะ เหลืออีกน่าจะได้ประมาณ2 เที่ยวน่าจะหมดแล้ว เขาวิ่งกันอยู่2 คันเองนะ จะเป็นร็อกกี้ครับ มันมีร็อกกี้กับฮีโน่สมอ ของเราใส่ระแนงมาด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้ถอดออกตั้งแต่ตอนไปซื้อหินนั่นแหละ อ่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูเป็นพอหอมปากหอมคอครับ กับฝีมือการลอกหน้าดิน ฝีมือการลอกหน้าดิน ก็ถือว่าสวยอยู่นะ สำหรับมือใหม่ถ้าลอกได้ประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตงานของเจ้าตูดหม้อเรื่อยๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ